iPhone 14 Max รุ่นที่มาแทนที่มินิมีลุ้นได้ใช้จอ 120Hz บนดีไซน์จอใหญ่ 6.7 นิ้ว สิทธิบัตรเผย Digital Crown ของ Apple Watch ถูกแทนที่ด้วย Optical Sensor เปิดตัว Beats Studio Buds รุ่น Limited เพื่อต้อนรับการมาของปีขาน สรุปข่าวลือสินค้า Apple ในปี 2022 ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า iPhone 14 Max รุ่นที่มาแทนที่มินิมีลุ้นได้ใช้จอ 120Hz บนดีไซน์จอใหญ่ 6.7 นิ้ว จากการคาดการณ์ที่ว่า iPhone 14 Series ว่าที่ iPhone รุ่นใหม่ปี 2022 จะยังคงเปิดตัว 4 รุ่นเหมือนเดิม แต่จะไม่มีการเปิดตัวรุ่นมินิอีกต่อไปแล้ว เนื่องจากยอดขายไม่ได้เป็นไปตามที่ตั้งเป้าไว้ ประกอบกับเทรนด์การใช้สมาร์ทโฟนที่เน้นหน้าจอใหญ่กันมากกว่า ซึ่งรุ่นที่จะมาแทนที่รุ่นมินินั่นก็คือ iPhone 14 Max ที่คาดว่าจะมีขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้ว ล่าสุดมีรายงานว่า iPhone 14 Max มีลุ้นได้ใช้จอ 120Hz อีกด้วย รายงานล่าสุดจากสื่อ phonearena.com เผยว่า iPhone 14 Max อาจจะมาพร้อมกับหน้าจอ LTPO ที่ผลิตโดย LG รองรับอัตรารีเฟรชสูงสุดที่ 120 Hz โดย LG ประสบความสำเร็จในการพัฒนาหน้าจอดังกล่าวเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งก่อนหน้านั้นหน้าจอ 120 Hz บน iPhone ทาง Apple ใช้จอที่ผลิตโดย Samsung เพียงเจ้าเดียว ทั้งนี้ยังไม่ยืนยันว่าหน้าจอดังกล่าวจะถูกนำมาใช้กับ iPhone 14 อีกรุ่นด้วยหรือไม่ ซึ่งก่อนหน้านั้นเคยมีรายงานว่า iPhone 14 Series ทุกรุ่นจะใช้จอ 120 Hz ที่มา gizchina.com phonearena.com สิทธิบัตรเผย Digital Crown ของ Apple Watch ถูกแทนที่ด้วย Optical Sensor ดูเหมือนว่า Apple อาจจะมีการเปลี่ยนอะไรบางอย่างใน Apple Watch เสร็จแล้ว ล่าสุดมีการเปิดเผยสิทธิบัตรที่แสดงให้เห็นว่ามีการเปลี่ยน Digital Crown มาเป็น Optical Sensor เพื่อให้ใช้การควบคุมโดยท่าทางแทน สำหรับสิทธิบัตรนี้จะมีชื่อว่า The patent is named Watch with Optical Sensor for User Input ซึ่งเป็นการสาธิตการใช้งานเซ็นเซอร์แบบใหม่ที่จะมาทดแทนปุ่ม Digital Crown แบบเดิมใน Apple Watch ที่จะให้ผู้ใช้งานสามารถเลื่อนหน้าจอได้ง่ายขึ้น ลดการหมุนที่ปุ่ม Digital Crown ที่อาจจะรู้สึกว่าต้องหมุนหลายรอบเพื่อที่จะเลื่อนหน้าจอลงหรือขึ้น นอกจากนี้ตัว Optical Sensor ยังรองรับการตรวจจับท่าทางต่างๆของผู้ใช้งานได้อีกด้วย เช่นการขยับข้อมือขึ้นหรือลง และการนำ Digital Crown ออกยังช่วยให้ Apple Watch มีความทนทานมากขึ้น กันน้ำได้มากขึ้น และยังเพิ่มพื้นที่ให้กับตัวเรือนในการเพิ่มความจุของแบตเตอรี่ได้ ปัจจุบันปุ่ม Digital Crown ยังมากับเซ็นเซอร์ ECG ตรวจวัดคลื่นหัวใจไฟฟ้า ด้วยการนำนิ้วมาแตะ ซึ่งการปรับเปลี่ยนปุ่มออกมาแล้ว ใช้เซ็นเซอร์แทนก็น่าจะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร นอกจากนี้ยังมีข่าวลืออีกว่า Apple Watch ที่จะเปิดตัวในปี 2022 จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ด้านสุขภาพที่มากขึ้น อาทิการตรวจจับความดันเลือด ที่มา 9 to 5 Mac เปิดตัว Beats Studio Buds รุ่น Limited เพื่อต้อนรับการมาของปีขาล Apple ได้ทำการเปิดตัวหูฟัง Beats Studio Buds รุ่น Limited เพื่อเฉลิมฉลอง และต้อนรับการมาของปีขาลในวันตรุษจีนปี 2022 โดยจะมาในสีแดงและสีทอง พร้อมกับลายของเสือโคร่งตามปีขาล ปัจจุบันหูฟังไร้สาย Beats Studio Buds มีการวางจำหน่ายในสีแดงอยู่แล้ว ซึ่งรุ่นพิเศษสำหรับวันตรุษจีนปีนี้ จะมาในสีลวดลายเสือโคร่ง สีทองบนตัวเคส และหูฟังสีแดง โดยจะสื่อถึงปีขาล Year of the Tiger ในปี 2022 และจะพร้อมวางจำหน่ายในวันที่ 1 มกราคม 2022 หูฟัง Beats Studio Buds มาในรูปแบบ In-Ear และสามารถถอดเปลี่ยนจุกยางเพื่อให้เข้ากับใบหูได้ และมาพร้อมกับฟีเจอร์ Active Noise Cancellation เพื่อป้องกันเสียงรบกวนรอบข้าง ใช้งานได้นานต่อเนื่อง 8 ชั่วโมง มีคาร์ด1 Bluetooth สำหรับการเชื่อมต่อที่รวดเร็วกับอุปกรณ์ iOS และ Android ทาง IG @beatdday ยังไม่มีการระบุราคาสำหรับหูฟังรุ่นพิเศษนี้แต่อย่างใด โดยราคาปกติของ Beats Studio Buds อยู่ที่ 5,500 บาท มารอดูกันว่าในประเทศไทยจะวางจำหน่ายด้วยหรือไม่ ที่มา 9 to 5 Mac สรุปข่าวลือสินค้า Apple ในปี 2022 iPhone 14 iPhone SE MacBook Air iMac 27 นิ้ว Apple ได้ผ่านปี 2021 ที่วุ่นวายสุดๆ ทั้งการเปิดตัว Mac รอบล่าสุด iPhone 13 ตัวติดตามของ AirTag และอื่นๆ อีกมากมาย โดยในปี 2022 นี้ คาดว่าจะมีอุปกรณ์ใหม่ๆของ Apple เพิ่มมากขึ้น โดยสรุปข่าวลือสินค้าใหม่ที่น่าจะมีดังนี้ MacBook Air หรือว่าจะมีดีไซน์ที่เป็นแบบขอบแบน มีกรอบและแป้นพิมพ์สีขาว มีสีให้เลือกคล้ายกับ iMac 24 นิ้ว และอาจมีติ่งเหมือน MacBook Pro รุ่นใหม่ เป็น Mac เครื่องแรกที่ใช้ชิป M2 และจะปล่อยประมาณกลางปี 2022 Mac mini และ Mac Pro คาดว่า Mac Pro รุ่นใหม่ใช้ Apple Silicon และมีขนาดเล็กครึ่งหนึ่งของ Mac Pro รุ่นปัจจุบัน และ Mac mini Pro อาจมีโครงสร้างภายนอกที่มีพื้นผิวที่สะท้อนแสงได้เหมือนกับลูกแก้ว iMac รุ่นใหม่คาดว่าจะใช้ชิป Apple Silicon ระดับ High-End และมีหน้าจอ Mini LED และเทคโนโลยี ProMotion iPad Pro มีดีไซน์ใหม่ที่ด้านหลังเป็นกระจก ขยายเทคโนโลยีหน้าจอ Mini LED ไปยัง iPad Pro 11 นิ้วเป็นครั้งแรก และคาดว่าจะเปิดตัวครึ่งปีแรกของปี 2022 iPhone SE 3 มีลักษณะคล้าย iPhone SE รุ่นปัจจุบัน แต่มีชิป A15 และเชื่อมต่อ 5G ได้ และยังไม่แน่ใจว่าจะปล่อยในปลายปี 2022 ไหม iPhone 14 หรือว่าเป็นการยกเครื่องครั้งใหญ่ของ iPhone โดย iPhone 14 Max น่าจะมีราคาต่ำสุดในบรรดา iPhone จอใหญ่ 6.7 นิ้วที่เคยเปิดตัวมา Apple Watch Series 8 มีฟีเจอร์ตรวจจับอุณหภูมิร่างกายได้ด้วยเซ็นเซอร์ AirPods Pro 2 Apple มีแผนจะปล่อย AirPods Pro ในปี 2022 โดยมีฟีเจอร์ที่โฟกัสการติดตามสุขภาพและเทคโนโลยีฟิตเนส ที่มา 9to5 Mac รวม 10 เทคนิค น่าใช้และมีประโยชน์บน iPhone ที่ผู้ใช้อาจจะยังไม่รู้ Channel Apple Support บน YouTube ล่าสุดได้ปล่อยคลิป 10 ทริคที่เป็นประโยชน์และน่าสนใจสำหรับผู้ใช้ iPhone ซึ่งช่วยให้การใช้ iPhone สะดวกมากขึ้น โดยบางทริคผู้ใช้ iPhone อาจจะพอทราบกันอยู่แล้ว แต่บางทริคก็อาจจะเป็นความรู้ใหม่ได้เช่นกัน มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง 10 ทริคที่น่าสนที่ผู้ใช้ iPhone อาจจะยังไม่เคยรู้ ในกรณีที่กดตัวเลขในแอปเครื่องคิดเลข ไม่จำเป็นต้องกด AC เพื่อพิมพ์ใหม่ทั้งหมด สามารถปัดนิ้วไปด้านซ้าย หรือเพื่อลบตัวเลขที่พิมพ์ผิดได้เลย นอกจากนี้ยังสามารถคัดลอกตัวเลขทั้งหมดได้ ด้วยการแตะค้างแล้วเลือก Copy 2. แอป Message บน iOS 15 สามารถปักหมุดคอนเทนต์ที่น่าสนใจได้ด้วยการแตะค้างที่คอนเทนต์นั้น แล้วเลือก Pin 3. วิดเจ็ตในหน้าโฮมสามารถซ้อนกันได้เพื่อความเป็นระเบียบ ซึ่งฟีเจอร์นี้เรียกว่า Stack Widget ด้วยการลากวิดเจ็ตไปทับซ้อนกัน แต่ขนาดวิดเจ็ตต้องเท่ากันถึงจะสามารถซ้อนกันได้ 4. สามารถเลือกรูปแบบหลาย ๆ รูปแบบเพื่อใช้งานแอปอื่นได้ในครั้งเดียว ด้วยการแตะที่รูปภาพที่ต้องการค้างไว้ แล้วลากไปวางตรงบริเวณอื่นของหน้าจอ ซึ่งต้องใช้นิ้วแตะรูปแรกค้างไว้ก่อน จากนั้นคลิกรูปที่ 2 3 ซึ่งจะมาซ้อนรูปแรกอัตโนมัติ เมื่อครบแล้วก็เปิดแอปที่ต้องการจะเพิ่มรูป แล้วลากรูปทั้งหมดมาวางไว้ได้เลย 5. เข้าไปที่ Setting General Keyboard Text Replacement เพื่อเพิ่มข้อความที่ต้องการด้วยการกดปุ่มเครื่องหมายบวกมุมบนขวา จากนั้นให้พิมพ์ข้อความเต็มที่ใช้งานบ่อย และพิมพ์ข้อความแบบ shortcut สำหรับใช้งาน ยกตัวอย่างเช่น พิมพ์คำว่า know what I mean บ่อยมาก ก็ให้สร้าง shortcut เป็น kvim และเมื่อต้องการพิมพ์คำดังกล่าว ให้พิมพ์แค่ kvim ก็จะปรากฏข้อความ know what I mean มาให้เลือกโดยไม่ต้องพิมพ์ข้อความนั้นทำให้ประหยัดเวลาในการพิมพ์ไปได้มาก 6. เปิดใช้งานกล้องได้อย่างรวดเร็วจากหน้า lock screen ด้วยการปัดจากขวาไปซ้าย หรือคลิกที่ไอคอนได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องปลดล็อกหน้าจอก่อน 7. สแกนเอกสารได้ทันทีผ่านแอปโน้ตด้วยการคลิกที่รูปไอคอนกล้อง scan Document แล้วถ่ายรูปเอกสารที่ต้องการสแกน จากนั้นกดบันทึก 8. บน iOS 15 สามารถคัดลอกข้อความจากรูปภาพได้ผ่านแอปกล้อง ด้วยการถ่ายรูปภาพพร้อมข้อความที่ต้องการเลือก Scan Text เลือกข้อความที่ต้องการคัดลอก กด Copy แล้ววางข้อความดังกล่าวบนแอปที่ต้องการได้เลย 9. ดูภาพแรกในแอป Photo ได้ง่ายๆ โดยการแตะที่ด้านบนสุดของหน้าจอ ระบบจะเลื่อนไปยังภาพแรกให้ทันที โดยไม่จำเป็นต้องกดเลื่อนเอง 10. เข้าหน้า Search หรือ Siri Suggestion ได้ทันทีจากหน้า Home โดยการแตะที่หน้าจอแล้วลากลง ที่มา Apple Support ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ e m s a Channel Review นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ